สวัสดีครับผมแม็กกี้ S.A.K ครับผม วันนี้เรามาดูงานช่วงล่างกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ โตโยต้า ยาริส สำหรับรายการอะไหล่ก็ตามนี้เลยครับ ลูกค้าจัดชุดใหญ่เลยนะครับผมเลือกเซตอะไหล่ที่รับประกันให้ 6 เดือนเต็มๆนะครับ ชิ้นนี้คือชุดปีกนกนะครับอัดบูทเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนลูกหมากนะครับ ครับอันนี้อะไหล่ ตัวใหม่นะครับที่ติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตัวอะไหล่ใหม่ก็จะดูเงาๆสวยๆหน่อยนะครับ เรามีการอัปเดตนะฮะถ่ายรูปหรือส่งคลิปให้ลูกค้าดูทุกท่านนะครับผม พี่ช่างเราก็อาจติดตั้งลูกหมากกันโคลงนะครับเป็นรายการสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวไปตั้งศูนย์กัน ครับตอนนี้ศูนย์ก็ยังไม่ตรงนะฮะพวงมาลัยก็เลยเอียงๆนิดนึงนะครับ ตั้งศูนย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยก็จะตรงๆหน่อยนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เช็คความเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ แจ้งลูกค้ามารับรถต่อ ครับผม คลิปก็จบแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่เราด้วยนะครับติดตามพวกเราได้ที่ Facebook นะครับแล้วก็ LINE YouTube ก็มีแล้วก็ TikTok นะฮะสวัสดีครับ